โอเค เดี๋ยวมาดู list deck Orfist กันดีกว่า ลายๆก็มีประมาณนี้ เป็นลายๆเดิมลายๆแรก ไม่ได้เปลี่ยนอะไร มาดูกันที่เกรด3เป็น Orfist 3ใบ แล้วก็ set order ใหม่ จาก CP03 ชื่อว่า เอาเป็นว่าช่างมันเรื่องชื่อแล้วกัน เรียก ออเดอร์ขาวไปศิลาขาวมีความสามารถ auto ในช่อง order zone เมื่อมีโทเค็นเงาใบใหม่ลงในสนามบวก 5,000 จนจบ turn แล้วก็ soul blast 2เพื่อเล่นนะ เป็นออเดอร์โลกใบใหม่ มา buff พลัง ต่อไปเป็นเกรด2ตัวใหม่ ที่มาเพิ่ม wave ให้ Orfist ความสามารถคอนถ้าโลกเป็น Dark Knight บวก 2,000 แล้วก็ Abyssal Dark Knight บวก 5,000 skill auto ช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่มันทำการโจมตี retire token เงา 3 ใบ แล้วก็ stand unit นี้ เป็นตัวเพิ่ม wave ต่อไปก็เอามีเดลใส่ไว้ 2 ใบ skill เหมือนตัวลูกตีเมื่อกี้นี่เลย โลก Dark Knight บวก 2,000 Abyssal Dark Knight บวก 5,000 จบการต่อสู้ที่มันทำการโจมตี retire token 1ใบ แล้วก็เลือก retire rear guard ฝั่งตรงข้าม โลกเกรด2เป็น โลกว่างเปล่า ใส่ไว้ 2 ใบ soul blast เพื่อเล่นจั่วหนึ่ง แล้วก็โล่อีกใบหนึ่งแสงจันทคาตใส่ไว้ 3 ใบ counter blast call token นะ ต่อไปเป็นเกรด1ก็เป็นโบเบลไมใส่ไว้ 4 ใบ เอาไว้ยัด soul ไง dam list ที่จัดใหม่เนี่ยกิน soul ค่อนข้างเยอะ อันนี้ใช้ soul 2ใบ แล้วก็นี่ใช้อีกหนึ่ง แล้วก็เกรด1ซันโบริโนใส่ไว้ 2 ใบ ถ้า boost ให้กับโทเค็นเงา บวกพลังให้ตัวเอง 15,000 แล้วก็จบการต่อสู้นั้น ถ้าทำการบวกพลังก็ retire ตัวเองกับโทเค็นจั่วหนึ่งใส่ไว้ 2 ใบ แล้วก็เกรด1ตัวใหม่ ชื่อว่าเลโซสอะไรวะเนี่ยเลโยเซสเลโลเลโยชีสอะไรของมันวะ skill auto เมื่อลงสนามช่อง rear guard ดูการ์ด3ใบเลือกโลกไม่เกิน 1 ใบนำขึ้นมือ แสดงและนำขึ้นมือและนำการ์ดที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กอง skill active ถ้า van เป็น Orfist soul blast 1 retire ตัวเองแล้วก็เสกโทเค็น1ใบ ใส่ไว้ 3 ใบ PG เกรด1ใส่ไว้ 4 ใบ ประมาณนี้ แล้วก็ set trigger critical ทั้งหมด 8 ใบ cri 8 จริงๆ cri ยัด soul ควรจะใส่ 4 แต่ว่าได้ของมาแค่นี้ได้มาแค่ 3 ใบ Q 4 ใบ draw trigger 3 ใบ แล้วก็ over trigger 20 ใบ โทษทีล้อเล่น ต่อไปก็โอเคเรามาต่อกันที่ combo กันเลยดีกว่าเอายับเซตมือไว้ก่อน เกรด1เกรด2เนี่ย มันไม่ได้มีอะไรมากหรอก เราสมมติได้เริ่มก่อน เริ่มมาก็จั่วก็ทิ้ง แล้วก็ ride skill หลายๆ Search order 1ใบขึ้นมือ ขึ้นอยู่กับว่าบนมือมีออเดอร์มีใบนี้ก็ search เป็นอันนี้ขึ้นมือก็ได้ หรือจะ search เป็นอันนี้ขึ้นมือก็ได้ แต่ถ้า search เป็นใบเนี้ยอาจจะเล่นยากหน่อย ถ้าเป็นปกติก็จะ search เป็นใบนี้ขึ้นมือเอามาหามือเพิ่ม search ขึ้นมา ถ้าเขาตีมาก็ปล่อยเช็คฮิวพลังไปเขาอาจจะตีไม่เข้า หรือเขาอาจจะมี wave แล้วตีไม่เข้าอีกก็โอเค ไม่เป็นไรก็ปล่อยไป เข้า turn แล้วก็จั่วทิ้งมือหนึ่งใบ ถ้าเราไม่ทิ้งเป็นใบนี้ก็ได้ แล้วก็ไปเป็นเกียร์2ก็ set board มี counter blast หนึ่งใบ ใช้คุ้ม counter blast สับเสกโทเค็นชึบแล้วก็ skill van เลือดหนึ่งตัวบวก5,000ก็โยนให้ เลนข้างไปก็ได้ แล้วก็ call คนนี้กับคนนี้ call มา อู้อูอาจจะไม่ต้องถึงขั้นโปรยมือขนาดนี้ก็ได้ แต่ถ้าอยากแห่ก็โปรยซะ van เปิด 18 ตีเช็คไม่มี แล้วก็ตัวนี้จบการต่อสู้มี set order เข้า soul หงาย dam แล้วก็เอาข้างนี้ตี 15บวก5,000 20 20บวกอีก 15บวก23 43 43 ตี ตีเสร็จ retire ตัวเองกับโทเค็นจั่วหนึ่งเย็บ โอ้จั่วได้ over ด้วยพอเข้า turn เขาเรา มือน้อย เพราะเราแห่ไปเมื่อกี้นี้ เราก็ปล่อย เก็บ heal อ่ะสมมติเรา dam มาจะเท่ากันกับเขาไม่ dam มาอาจจะน้อยกว่าเขา heal ไม่ได้อะ second check โอ้โหโลกสาม dam มีแค่สาม dam ก็เล่นได้นะ เข้า turn เราจั่ว จั่ว ปึ๊บ ทีนี้ทิ้งเป็นโลกใบนี้ เราก็ทิ้งไปเลยก็ได้ แล้วก็ ride เป็นออฟฟิศ ชึบ แล้วก็เซตโลก หนึ่งใบ soul blast หนึ่ง จั่ว แล้วก็ skill van โลกเป็น Abyssal Dark Knight counter blast 2 summon token ได้สามใบ สอง แล้วก็สาม เป็นที่น้อยใช้สอยอย่างประหยัด แล้วก็ call ตัวหงาย dam มากับคนนี้ call มา แล้วก็ van เปิดเลย18 23ตีเช็คคีคีสมมติเขาปล่อยก็คีให้ van พลังให้ข้างนี้ก็ได้ หรือไม่ก็คีให้ข้างนี้ คีข้างนี้พลังข้างนี้ ให้ไปหมดเลย second check คีเอาข้างนี้ไปเลยก็ได้ ตีเสร็จก็ อันนี้เข้า soul หงาย dam เอา dam ไปเล่น turn ถัดไป แล้วก็เอาโทเค็นตีปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เอาข้างนี้ตี ข้างนี้ตีสามคี พลังเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้บวก ตีสามคีตีเสร็จกินโทเค็น ชึบชึบชึบกินโทเค็นสามใบ ลุกมาตีอีกรอบหนึ่งตีสามคีประมาณนี้ แล้วก็เล่นวนแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ loop แบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะว่าตอนนี้ออฟฟิศก็ยังไม่มีอะไรเยอะ แต่ว่า ถ้ามี ใบนี้อยู่บนมือ แล้วเราขึ้นเกรด3เนี่ย มีโลกใบเดียวอะแนะนำให้ใช้ใบนี้ไปก่อน เพราะว่าอย่างน้อยๆโทเค็นที่ call ลงมามันก็จะตี 20,000 ใน turn นั้น แล้วมันก็จะโดนตัวนี้กิน ถ้ามันจะโดนตัวนี้กินอยู่ดีก็ ไม่ต้องไปเสียดายอะไรมาก มันจะทำให้พลังบุกแรงขึ้นก็เท่ากับว่า โทเค็นทุกใบที่ลงมา บวกตัวละ5,000นี่ก็ตี 20,000 เป็นเลนนี้ก็ 40,000แล้ว เลนนี้ 15,000 20,000 30,000 35,000อะไรประมาณนั้น แต่ถ้ามีอันนี้2ใบก็บวกหมื่นเลยนะ เป็น stack พลังได้ ก็ประมาณนี้ เอาไว้เจอกัน ในคลิปไฟละกัน